สวัสดีครับ มาย้อนอดีตไปกับบ้านเมืองอันเงียบสงบงดงาม ซึ่งเต็มไปด้วยเสน่ห์ทางประเพณีและวัฒนธรรม ของวิถีชีวิตผู้คนในสมัยก่อน ผ่านภาพถ่ายในอดีต ซึ่งมีเรื่องราวหลากหลายที่น่าสนใจกันครับ หากพูดถึงอาชีพที่ถูกสังคมด้อยค่า แน่นอนว่า โสเภณี หรือที่ในสมัยนี้เรียกว่า Sex Worker คงจะอาชีพอันดับต้นๆที่ผู้คนนึกถึง สังคมจะตัดสินผู้ค้าบริการทางเพศว่าเป็นคนไม่ดี ใช้เรือนร่างหากิน ตรรกะเช่นนี้มีมานานนับร้อยปี ดูถูกเหยียดหยามผู้ที่ประกอบอาชีพนี้ให้ต่ำยิ่งกว่าทาส ไม่มีสิทธิ์มีเสียง แต่หารู้ไม่อาชีพเก่าแก่ของสยาม โสเภณีเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีหลักฐานปรากฏ ในจดหมายเหตุของราชทูตเดลาลูแบร์ สมัยสมเด็จพระนารายณ์ ช่วงอยุธยาตอนปลาย พรรณนาถึงที่ตั้งโรงหญิงนครโสเภณีว่า มีหลักแหล่งอยู่นอกเขตพระนคร คือที่ท้ายตลาดบ้านจีน ปากคลองขุนละครชัย มีโรงหญิงนครโสเภณีตั้งอยู่ถึงสี่โรง ประกาศชื่อหน้าโรงว่า รับจ้างทำชำเราแก่บุรุษ โรงเหล่านี้ต้องจ่ายอากรโสเภณี ส่งคลังหลวงทุกปี แสดงว่ามีลูกค้าและรายได้ดีมาก ข้อสำคัญเป็นกิจการที่ถูกต้องตามกฎหมาย คำว่าโสเภณีมาจากโสภา แปลว่างาม แต่ทุกวันนี้เราใช้คำว่าโสเภณีเรียกแทนหญิงที่หาเลี้ยงชีพ ด้วยการค้าประเวณี ซึ่งมาจากคำว่านครโสเภณีที่แปลว่าหญิงงามเมือง แต่หากจะเรียกผู้หญิงที่ค้าประเวณีด้วยเรือนร่าง คำว่าคณิกา แปลว่าสตรีที่บุรุษเอาไป หลักฐานในทางกฎหมายว่าด้วยการขึ้นทะเบียนโสเภณีครั้งแรกของไทย ปรากฏในรูปของระบบเจ้าภาษีนายอากร ที่ให้มีการผูกขาด ภาษีบำรุงถนน เป็นภาษีโสเภณีในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ สำหรับการตั้งภาษีบำรุงถนนนี้ เป็นไปเพื่อนำเงินที่เก็บได้มาซ่อมแซมบำรุงถนน เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจสมัยรัชกาลที่สี่ เริ่มขยายตัวจากการติดต่อการค้ากับต่างประเทศ จำเป็นต้องขยายเมืองให้กว้างขวาง แน่นอนว่าเรื่องขุดคลองสร้างถนนเหล่านี้ ต้องใช้เงินทุน สันนิษฐานว่าภาษีบำรุงถนนเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยมีเจ้าภาษีนายอากรรับสนองนโยบาย จนในสมัยรัชกาลที่ห้าภาษีบำรุงถนน จึงถูกทำให้เป็นระบบมากขึ้น หลักฐานในสมัยรัชกาลที่สี่พบว่าจัดเก็บภาษีค่าธรรมเนียมจดทะเบียนหญิงโสเภณีเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท มากกว่าภาษีอีกหลายชนิด ซึ่งภาษีนี้ย่อมทำเงินให้รัฐบาลได้มากทีเดียว ทำให้สันนิษฐานได้ว่านับตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นต้นมา มีการเก็บค่าธรรมเนียมจดทะเบียนหญิงโสเภณีเป็นภาษี ที่เรียกว่าภาษีบำรุงถนน เหตุผลประการสำคัญที่ทำให้เกิดภาษีบำรุงถนนนั้น มาจากกรณีหญิงโสเภณีที่เป็นทาส ฉ้อฉลเงินและนายเงินบางรายก็โกงเงินภาษีของรัฐ นอกจากหลักฐานที่ปรากฏในจดหมายเหตุ แสดงถึงว่าอาชีพโสเภณีถูกกฎหมายเก็บกินอากรโสเภณี ตั้งแต่สมัยอยุธยาล่วงมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ นโยบายเกี่ยวกับการค้าประเวณีของไทย ก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นกิจจลักษณะในสมัยรัชกาลที่ห้า ตามรูปแบบที่รับอิทธิพลมาจากสังคมตะวันตก ภายใต้ชื่อ พระราชบัญญัติป้องกันสัญจรโรครัตนโกสินทร์ ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มีสาระสำคัญดังนี้คือ หญิงนครโสเภณีให้เป็นได้แต่โดยใจสมัคร ใครจะบังคับหรือล่อลวงมามิได้ ต้องเสียค่าธรรมเนียมสำหรับใบอนุญาตราคา สิบสอง บาท มีอายุ สาม เดือนต่อไป ในโรงหญิงนครโสเภณีต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น เพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการดูแลกันเอง หญิงนครโสเภณีต้องไม่สร้างความรำคาญวุ่นวายแก่บุคคลภายนอกเช่นฉุดลาก ยื้อแย่ง ล้อเลียน เจ้าพนักงานมีอำนาจเข้าไปเพื่อนำสมาชิกมาตรวจ ถ้าพบโรคก็ให้ส่งไปรักษาจนกว่าจะหาย และอาจเพิกถอนหรือสั่งพักใช้ใบอนุญาต ช่วงสมัยรัชกาลที่ห้ามีการเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกอย่างเต็มที่ ชาวต่างชาติก็หลั่งไหลเข้ามามากมาย โสเภณีต่างชาติจึงยกขบวนกันเข้ามา บวกกับการเลิกทาสที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นพอดี ทาสสาวที่นายทาสได้ปล่อยให้เป็นไทแก่ตัว พอเป็นอิสระแล้วไม่มีช่องทางทำกินอ จึงมายึดอาชีพโสเภณี ทำให้กิจการเพศพาณิชย์รุ่งเรืองเฟื่องฟู จนกามโรคแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว โรคบุรุษ สัญจรโรค อุปทม ล้วนเป็นชื่อเรียกโรคกามโรค ซึ่งเป็นบทลงโทษสำหรับคนที่มักมากและหมกมุ่นในกาม ดังที่สังฆราชปาเลกัว ซึ่งเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สี่ได้บันทึกไว้ว่า ดูเหมือนกามโรคจะระบาดมากในหมู่คนมั่งมี ก็เป็นการลงโทษอันเหมาะสมแล้ว สำหรับคนที่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณ ในสมัยก่อนใครป่วยเป็นโรคนี้อาจไม่ตาย แต่ทุกข์ทรมานมาก ยารักษาก็ยังไม่ค่อยมี และไม่สามารถปิดบังไม่ให้คนอื่นรู้ได้ เพราะน้ำเหลืองไหลย้อย นอนพื้นไม่ได้ ต้องนอนทุรนทุรายอยู่บนใบตอง ในที่สุด รัชกาลที่ห้าจึงทรงออกพระราชบัญญัติสัญจรโรคพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด และทรงประกาศใช้เฉพาะในพระนคร ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หก จึงทรงประกาศใช้ทุกจังหวัด เพื่อป้องกันและควบคุมกามโรค ใจความสำคัญคือ หญิงโสเภณีต้องเป็นโดยสมัครใจ และต้องเสียค่าใบอนุญาตราคา สิบสอง บาท ใบอนุญาตมีอายุ สาม เดือน ถ้าเจ้าพนักงานเข้าไปตรวจแล้วพบว่าเป็นโรค จะถูกส่งไปรักษาจนกว่าจะหาย นอกจากนี้อาจจะถูกเพิกถอน หรือสั่งพักใช้ใบอนุญาตด้วย สำหรับส่วนของนายโรง ยุคปัจจุบันหมายถึงแม่เล้า นายโรงต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น ค่าใบอนุญาตตั้งโรงโสเภณีราคา สามสิบ บาท โดยใบอนุญาตมีอายุ สาม เดือน และต้องมีโคมแขวนไว้หน้าโรงไว้เป็นเครื่องหมาย ไม่ได้บังคับว่าต้องใช้โคมสีอะไร แต่เจ้าพนักงานทำโคมสีเขียวมาให้ดูเป็นตัวอย่าง จึงใช้โคมสีเขียวสืบต่อกันมา ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านทั่วไปจึงเรียกหญิงโสเภณีว่าหญิงโคมเขียว จากจำนวนเงินค่าใบอนุญาตที่เรียกเก็บ พอจะประเมินคร่าวๆได้ว่า รายได้ของธุรกิจนี้น่าจะมากโขทีเดียว ส่วนทางรัฐเองก็น่าจะมีรายได้มหาศาลจากการจัดเก็บภาษี เป็นแหล่งรายได้หลักในการหาเงินไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เช่นถนน เรียกว่าภาษีบำรุงถนน ที่เก็บจากโสเภณีและนายโรงโสเภณี ถึงแม้ว่าค่าใบอนุญาตที่เรียกเก็บจะแพงมากในสมัยนั้น แต่จำนวนโสเภณีก็ไม่ได้ลดจำนวนลง กลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จำนวนโสเภณีที่เพิ่มขึ้นไม่เพียงแต่โสเภณีไทย โสเภณีจีน และชาติอื่นๆ ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน การออกพระราชบัญญัติสัญจรโลกเป็นการทำให้การค้าประเวณี เป็นเรื่องถูกกฎหมายในสังคมไทย อีกทั้งช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของโรคบุรุษ แต่ตราบใดที่ความมักมากในกาม โดยขาดความระมัดระวังยังมีอยู่ โรคนี้ก็พร้อมจะลุกขึ้นมาระบาดได้อีกทุกเมื่อ เห็นได้ว่านครหญิงโสเภณีในเมืองไทย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย และมีตลอดมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก หญิงโสเภณีในสมัยนั้นชาวบ้านทั่วไป เรียกว่าหญิงคนชั่วเป็นส่วนมาก แต่บางทีก็เรียกว่าหญิงโคมเขียว ส่วนซ่องเรียกว่า โรงหญิงคนชั่ว หรือโรงหญิงโคมเขียว ส่วนค่าบริการนั้นก็มีหลายอัตรา ราคาต่ำสุดเพียงสองสลึงเท่านั้น ราคาสูงสุดหนึ่งบาท อย่างไรก็ตาม ราคาดังกล่าวเป็นเพียงอัตราการใช้บริการของคนไทยและจีน ถ้าเป็นการใช้บริการของชาวฝรั่งหรือญี่ปุ่น ราคาบริการก็สูงขึ้นไปอีก คือชั่วคราว สอง บาท เหมาตลอดคืน สี่ บาท ในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นยุคที่เฟื่องฟูที่สุดของกิจการซ่องโสเภณี สำเพ็งเป็นย่านการค้าสำคัญในเวลากลางวัน และเป็นแหล่งเที่ยวกลางคืนที่โดดเด่นเรื่องซ่องโสเภณีด้วยเช่นกัน มีแหล่งเริงรมย์เกิดขึ้นจำนวนมาก ทั้งโรงโสเภณีโรงบ่อน และโรงสูบฝิ่น อีกย่านหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งหาความสุขยามราตรีของผู้ชาย คือถนนจักรเพชรย่านบางบูรพา จะเห็นได้ว่ากิจการขายบริการทางเพศนั้นเฟื่องฟูมาอย่างต่อเนื่อง จากโรงรับชำเราบุรุษและผู้รับจ้างทำชำเราแก่บุรุษ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาทำเลย่านตลาดบ้านจีน บริเวณปากคลองขุนละครชัย จนมาถึงโรงหญิงโคมเขียวและหญิงโคมเขียวในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ทำเลย่านสำเพ็ง ถนนเยาวราช ซึ่งมีโรงโสเภณีและโรงบ่อนที่ตั้งอยู่บนบกและเรือนแพ ลูกค้าไม่ได้มีแค่คนจีนและชาวบ้านทั่วไป แต่ยังมีคนในวงราชการใหญ่ๆ เข้ามาใช้บริการโรงโสเภณีและเสี่ยงโชคในบ่อน และในโรงโสเภณีนั้นมีการขับร้องเพลงให้แขกฟังด้วย เป็นความบันเทิงแบบครบวงจรเลยทีเดียว พัฒนาการในขั้นต่อมาในการเที่ยวหาความสำราญยามค่ำคืนของผู้ชายคือ การไปคลับ ซึ่งอาจไม่ได้หมายถึงไปสมาคม หรือสโมสร ตามคำแปลเท่านั้น แต่หมายถึงไปเที่ยวโรงโสเภณีเมื่อราวหนึ่งร้อยกว่าปีที่ผ่านมา คำว่าคลับรวมถึงงอบายังถูกใช้เรียกโรงโสเภณีอีกด้วย คลับที่เป็นโรงโสเภณีมีลักษณะคล้ายสถานกินดื่มสาธารณะ และสถานเริงรมย์ที่มีหญิงสาวไว้คอยบริการลูกค้า หากถูกใจกันก็ร่วมหลับนอนด้วยได้ ในช่วงเวลานั้นมีโรงโสเภณีหรือคลับดัง เช่นบิลลิวิวบาร์และสเปนดิดบาร์ย่านบางรัก สำหรับคลับที่มีชื่อเสียงในหมู่คนไทยและจีนคือ คลับจางวางหมองที่ถนนวรจักร และคลับเบอร์สิบที่ถนนเจริญกรุง รวมถึงคลับยี่สุเหลืองที่ตรอกยายแพ่ง คลับเหล่านี้ สะท้อนถึงความแพร่หลายของการค้าประเวณีในพระนคร ซึ่งขยายออกนอกพื้นที่สำเพ็งไปสู่จุดอื่นๆอีก เช่นย่านบางรักเน้นลูกค้าชาวตะวันตก ส่วนย่านวรจักรเน้นคนไทย อย่างไรก็ตาม แหล่งใหญ่สุดยังเป็นสำเพ็งแต่เปลี่ยนที่ตั้งจากริมน้ำ เป็นตรอกซอกซอยเพื่อเลี่ยงสายตาคน โดยยุคนี้ยังเป็นโสเภณีที่มีลักษณะแบบนางประจำสำนัก สำนักที่โด่งดังที่สุดคือ สำนักยายแฟง ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ ตำนานแม่เล้าสร้างวัดที่ปัจจุบันวัดดังกล่าวก็ยังคงมีอยู่ในชื่อวัดใหม่ยายแฟงหรือวัดคณิกาผล หมายถึงผลที่ได้จากโสเภณีหรือนางคณิกา ย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่สี่ ชื่อของยายแฟงเป็นที่รู้จักในฐานะเจ้าสำนักโสเภณี โดยสำนักนี้ตั้งอยู่บริเวณตรอกเต้าถนนเยาวราช ซึ่งซ่องของยายแฟงนั้นจัดว่าเป็นซ่องโสเภณีชั้นสูง ซึ่งเป็นที่รู้จักในสมัยก่อน คนมีฐานะมีเงินมักจะนิยมสร้างวัด ซึ่งยายแฟงก็คือหนึ่งในนั้น จึงได้รวมกับหญิงงามเมืองในสำนักสร้างวัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก โดยเรียกชื่อวัดนี้ว่า วัดใหม่ยายแฟง ต่อมาลูกหลานของยายแฟงได้บูรณะวัดขึ้นใหม่ ได้ขอพระราชทานชื่อวัด และได้มาในชื่อใหม่ เป็นวัดคณิกาผล ปัจจุบันวัดคณิกาผลตั้งอยู่ตรงข้ามกับสน.พลับพลาชัยเขตป้อมปราบ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีการจัดเก็บภาษีโสเภณีจากรัฐบาล แต่ก็ยังมีโสเภณีหลายรายที่ไม่อยากเสียภาษีโดยไม่สังกัดสำนัก และมักแอบยืนขายบริการตามโรงบ่อนและโรงหวย ในยุคต่อมากิจการโสเภณีเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆ โดยหลังทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ คือสมัยรัชกาลที่ หก เป็นต้นมา โรงโสเภณีได้เปลี่ยนรูปแบบแอบแฝงตามสถานบันเทิงยามค่ำคืนของเมืองโลกสมัยใหม่ ได้แก่โรงภาพยนตร์โรงแรมและสถานเริงรมย์เป็นต้น ครั้นยุคก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สถานเริงรมย์แบบเต้นรำคาบาเร่และระบำเปลือยกายเริ่มเกิดขึ้นในกรุงเทพ โดยปิดเฉพาะอวัยวะเพศและหัวนม สามารถเสียดสีกันระหว่างจับคู่เต้น คณะระบำที่มีชื่อเสียงคือระบำนายรังหัวแดง ระบำแบบนี้รับอิทธิพลจากตะวันตกก่อนพัฒนาเป็นการเต้นอะโกโก้ในยุคสงครามเย็นและสงครามเวียดนาม สุดท้ายนี้จะเห็นได้ว่า หญิงบริการทางเพศ อาชีพเก่าแก่ที่อยู่คู่สังคมไทยมาช้านาน ถ้าจะมองกันในอีกแง่หนึ่งอาชีพนี้ในสมัยอดีตนั้น มีส่วนในการพัฒนาบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้า ให้ทัดเทียมอารยประเทศไม่น้อยไปกว่าอาชีพอื่น เพราะทางการได้เก็บภาษีจากพวกเธอ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลย แล้วเอามาสร้างถนนหนทาง และสาธารณูปโภคต่างๆ หรือเป็นการสร้างวัดเพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนา อย่างเช่นยายแฟงแม่เล้าชื่อดังในยุคโบราณ ซึ่งนำเงินที่หามาได้มาสร้างวัดด้วยความศรัทธา แต่ทว่าในสายตาของคนธรรมดาทั่วไป ที่ประกอบอาชีพสุจริต พวกเธอนั้นก็ยังเป็นที่ดูถูกเหยียดหยาม และไม่ยอมรับจากสังคมทั่วไปอยู่ดี เพียงเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงขายบริการนั่นเอง
ขอขอบคุณในการรับชมคลิป แล้วพบกับเรื่องราวหลากหลายของชีวิต ที่น่าสนใจในคลิปหน้า คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ